สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สุมาลี work from home ไป1สัปดาห์กลับไปทำงานได้4วันแล้ว โอ้โห ดีใจจริงๆ ได้ไปพบเจอ ต้นว่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตเขาเรียกว่าว่านพญางูจงอาง โอ้อ่านสรรพคุณแล้ว ดีใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องปลูกใส่กระถางนะคะเนี่ย ก็เลยขุดใส่หม้อแช่น้ำมาเนี่ยตั้งแต่กลางวันแล้วมาถึงบ้าน โอ้โห สวยจริงๆเลยค่ะ สวยสดมากเลยค่ะ ดูนะคะใบเขาอะใบใหญ่ก็สวยใบเล็กก็สวยสวยทุกใบเลยค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะเนี่ย โดดเด่นมากเลย สวยจริงๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย ก็สงสัยอยู่ว่าเขาคือต้นอะไร ทำไมมาขึ้นอยู่ตรงนี้ อยู่มาตั้ง20กว่าปีไม่เคยพบเลย วันนี้ทำไมมาขึ้นได้ยังไง เนี่ย สวยทุกใบเลยค่ะ โอ้ยสวยมากๆเลย ขึ้นอยู่2กอนะคะ กอหนึ่งขึ้นอยู่ใต้ต้นขนุน อีกกอหนึ่งขึ้นอยู่ใต้ต้นเงาะ ดีใจจริงๆเลย ดูสิคะเพื่อนๆ สวยงามทุกใบเลยนะคะ ดูสิคะ ใบเล็กก็สวยค่ะดู ใบเล็กก็สวยมากเลย โอ้ยใบใหญ่ก็สวย ลายเด่นชัดเลย สุมาลีไป search ดูในอินเทอร์เน็ตเขาเรียกว่าว่านพญางูจงอางนะคะ เป็นว่าน ที่มีอิทธิฤทธิ์ เป็นว่านที่เมตตามหานิยม พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะคะ เพิ่ง search อ่านดูป้องกันงูพิษ ป้องกันแมลงมีพิษร้ายได้ สุมาลีดีใจมากเลยที่บ้านนี้ ปลูกต้นไม้รกอย่างเงี้ยจะมีพวกงูเขียวงู สายพานงูงอด แต่ว่า เจ้าหมาหัวร้อนนะเขากัดตายหมดทุกตัวเลยไม่อยากให้เขากัดเลยเพราะกลัวจะไปเจองูพิษ เราจะต้องมาสูญเสียหมาที่เรารักด้วย สุมาลีซื้อไมโครโฟนแล้ววันนี้ไปทำงานเขามาส่ง ก็เลยไม่ได้ใช้ไมโครโฟน ก็เลยเที่ยวพูดพึมพำพึมพำอยู่เพื่อนๆอาจจะรำคาญนะคะ เนี่ยอยากจะโชว์ค่ะ ต้นว่านพญางูจงอางของสุมาลีที่ อยู่ๆก็เป็นการพบเจอโดยบังเอิญ ซึ่งดินตรงนั้นเป็นดินถมนะคะ บดแน่นมาก อยู่มานานและดินก็เริ่มดีแล้วต้นว่านเขาก็มาขึ้น โอ้โห ดีใจจริงๆเลย เป็นว่านที่ได้มาโดยไม่ต้องซื้อ โคนเขาเนี่ยเป็นสีดำนะคะ โคนเขาเป็นลายๆสีดำๆนะคะ โคนเขาเนี่ยค่ะดูซูมให้เห็นค่ะนั่นคือโคนเขานะคะเป็นว่านที่สวยมากเลยสมบูรณ์มากเลยค่ะ สวยจริงๆจนอยากจะอวดเลยค่ะอยากจะอวดมากๆเลยค่ะ โอ้ได้ต้นนี้มาไม่เสียสตางค์แถมสวยด้วย สวยจริงๆเลยสวยมากๆเลยขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้สุมาลีนะคะมีเพื่อนตั้ง41คนแล้วเพื่อนที่ได้มา1คนก็เปรียบเสมือนเพื่อนเป็นแสนเป็นล้านเลยนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทั้ง41คนด้วยนะคะที่ปูพื้นฐานการเป็นยูทูบเบอร์ให้กับสุมาลีในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ